รื่องของงานหลายๆท่านจะมีโอกาสได้เติบโตได้ก้าวหน้า งานบางท่านจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดี งานความรู้งานความสามารถงานที่ต้องใช้ความคิดไอเดียต่างๆยิ่งใครทำงานพวกประเภทสื่อโซเชียลต่างๆรวมไปจนถึงพ่อค้าแม่ขายโอกาสการสร้างชื่อได้ บางท่านนะคะจะมีโอกาสสร้างทรัพย์สินได้ให้กับตัวเองได้ก็หมายถึงจะสร้างความเจริญความมั่นคงให้กับตัวเองได้ใครที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวช่วงนี้ต้องรีบโกยรีบทำคุณก็กำลังจะมีโอกาสการสร้างตัวตนการสร้างความสำเร็จที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มก้อนนะคะหมายถึงการทำงานแบบเป็นทีมเป็นกลุ่ม คุณก็จะได้กลุ่ม connection เครือข่ายเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมงานในองค์กรก็ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีก่อนหน้านี้ออกงานมาก็ต้องได้เริ่มต้นงานใหม่เป็นช่วงของ โอกาสของคุณที่คุณจะมีรายได้เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำการพิจิกช่วงนี้จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนรวมไปจนถึงช่วงนี้คุณอาจจะได้ของมีค่าของมีราคาของชิ้นใหญ่ๆด้วยเรื่องของรายจ่ายก็ อาอาจจะมือเติบต้องกับรายจ่ายนู่นนี่นั่นรายจ่ายฟุ้งเฟ้อรายจ่ายซื้อของ บางท่านได้ซื้อของแบรนด์เนมบางท่านได้รถยวดยานพาหนะชื่อเสียงสร้างเงินเครดิตสร้างเงินวิ่งเต้นตกลงอะไรใดๆก็จะมีโอกาสความสำเร็จได้ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาส่งเสริมก็บางท่านก็คือลูกค้าใจดีมีโอกาสได้สปอนเซอร์ด้วยซ้ำไป เงินทองช่วงนี้ไหลมานะคะเงินทองเนี่ยแล้วก็ใครรอขึ้นเงินเดือนก็จะได้ขึ้นเงินเดือนโดยเฉพาะบางท่านได้โบนัสนะคะบางท่านก็ได้เงินพิเศษด้วยแล้วก็ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคด้วยอีกต่างหากบางท่านอาจจะมีโชคการเงินมาจากการลงทุนเก็งกำไรด้วยคู่รักครอบครัวอ่ะต้องบอกก่อนว่ามีเกณฑ์การเดินทางร่วมกันลูกหลานก็จะนำพาความเจริญแต่ก็ต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายเยอะส่วนบางท่านก็อาจจะมีในเหตุค่าใช้จ่ายที่ไปเกี่ยวข้องกับ บริวาร คนใกล้ตัวแล้วก็คู่รักครอบครัวก็จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลได้ไปยังสถานที่ที่น่าพึงพอใจโสดมีโอกาสมากๆได้พบรักครั้งใหม่ บางท่านจะได้รักเข้ามาส่งเสริมและบางท่านถ้าดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้อาจจะหมายถึงคุณอาจจะกำลังมีโอกาสได้เจอคู่ด้วยอีกเรื่องหนึ่งคู่ไหนเนี่ยที่เป็นคู่รักครอบครัว ถ้าต้องการมีลูกอาจจะมีโอกาสได้ลูกนะ